สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
กลับมาในช่วงนี้นะคะ ทางกรมพัฒนาที่ดินค่ะ ก็เดินหน้าพัฒนาทรัพยากรดินอย่างยั่งยืนนะคะ โดยการฟื้นฟูปรับปรุงดิน แล้วก็รวมไปถึงในการอนุรักษ์ดินและก็น้ำค่ะ เพื่อให้เกษตรกรนั้นสามารถทำการเกษตรได้อย่างเหมาะสม มีรายได้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ รัฐบาลให้ความสำคัญกับความมั่นคงทางอาชีพของเกษตรกร เป็นผู้ผลิตอาหารสู่ครัวโลก โดยมีเป้าหมายให้เกษตรกรมีที่ดินทำกิน การจัดการดินดี มีน้ำเพียงพอ พันธุ์พืชดี มีการจัดการที่เหมาะสม และผลิตสินค้ามีคุณภาพได้มาตรฐาน เป็นที่ต้องการของตลาด สร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภค กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดิน ได้ดูแลเกษตรกรให้ใช้ที่ดินทำการเกษตรได้โดยปรับพื้นที่ให้มีความเหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ ประมง จากข้อมูล AgriMap ของกรมพัฒนาที่ดิน พื้นที่การเกษตรกว่า แปด ล้านไร่ มีการใช้ที่ดินไม่เหมาะสมตามศักยภาพของดิน ส่งผลให้ผลผลิต หรือให้ผลตอบแทนต่ำไม่คุ้มค่าการลงทุน การเกษตรมีความเสี่ยงจากความเสียหายที่เกิดจากน้ำท่วม สภาพแห้งแล้ง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กรมพัฒนาที่ดินใช้ข้อมูล AgriMap แนะนำให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนการผลิตในพื้นที่นาดอนนอกเขตชลประทาน โดยสร้างการรับรู้และสนับสนุนเกษตรกร โดยการปรับพื้นที่ แนะนำการปรับปรุงดิน และใช้ประโยชน์ที่ดินปลูกพืชหลากหลายชนิด เดิมเกษตรกรปลูกข้าวเขตเกษตรน้ำฝน ภาพที่พบเห็นแทบทุกปี ต้นข้าวเสียหาย ฝนทิ้งช่วง น้ำไหลหลาก จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ การปรับพื้นที่ปลูกข้าวมาเป็นระบบการเกษตรแบบผสมผสาน เกษตรกรปลูกพืชหลากหลายชนิด มีแหล่งน้ำสะสมสำรองไว้ใช้ในยามแห้งแล้ง และการจัดการที่เหมาะสม ช่วงเวลาหนึ่งปีหลังจากการปรับพื้นที่ทำกิน และปรับเปลี่ยนการผลิต เกษตรกรเริ่มมีพืชผลสำหรับการบริโภคในครัวเรือน มีรายได้รายวันและปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ ให้เป็นเงินออมในอนาคตที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปี เกษตรกรหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดั้งเดิมปลูกข้าวพื้นที่นาดอน หลังเก็บเกี่ยวทิ้งร้างที่ดิน รอการเพาะปลูกฤดูกาลหน้า จากที่ครอบครัวได้ข้าวเพียงไม่กี่ถัง มีรายได้ต่ำจากภาคการเกษตร หลังการปรับพื้นที่ ปรับปรุงและฟื้นฟูดิน จัดการแหล่งน้ำ ทำให้เกษตรกรปลูกพืชหลากหลายชนิด ให้ผลผลิต สร้างรายได้รายวัน มีข้าวเพียงพอสำหรับบริโภค พื้นที่ที่เหลือปลูกไม้เศรษฐกิจ ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปี
หลังจากที่ทำการปรับเปลี่ยนจากนาข้าวเป็นเกษตรผสมผสานแล้วนะคะ เกษตรกรได้มีอาชีพเสริมและได้มีรายได้ได้ผลกำไรจากการปลูกพืชผสมผสานปลูกผักสวนครัวหรือหญ้าอาหารสัตว์ก็ได้กำไรจากส่วนนี้นะคะก็ถือว่าได้รายได้เสริมมาในส่วนนี้ด้วยนะคะนอกจากการปลูกข้าวอย่างเดียว นอกจากนี้นะคะทางพัฒนาที่ดินเนี่ยก็ได้มีการสนับสนุนในเรื่องของปัจจัยการผลิตให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะคะเช่นปุ๋ยหมักอินทรีย์หรือน้ำหมักชีวภาพนะคะนอกจากนี้ก็จะมีสารปรับปรุงบำรุงดินได้แก่ปูนโดโลไมต์นะคะแล้วก็ เมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสดนะคะเช่นปอเทืองแล้วก็ ถั่วพลานะคะที่สนับสนุนให้กับเกษตรกรมาปรับปรุงบำรุงดิน สามารถเข้าไปเช็คข้อมูลพิกัดแปลงนาของตัวเองได้เลยนะคะในเว็บไซต์ AgriMap ออนไลน์นะคะเข้าไป search ข้อมูลได้ที่ Google นะคะแล้วก็พิมพ์คำว่า AgriMap ออนไลน์แล้วก็เอาพิกัดของของตนเองนะคะเข้า insert เข้าไปใน ระบบนะคะแล้วทีนี้ระบบก็จะ เช็คออกมาว่าพื้นที่ของท่านนะคะเป็นพื้นที่สีแดงไม่เหมาะสมหรือเหมาะสมนะคะควรมีการปรับปรุงบำรุงอย่างไรถ้าเกิดว่าพื้นที่ของเกษตรกรอยู่ในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมนะคะสามารถ สมัครเข้าร่วมโครงการกับทางพัฒนาที่ดินได้เลยนะคะ
ค่ะก่อนหน้านี้จากที่แห้งแล้งเนาะค่ะเนาะเฮ็ดนาก็บ่ได้ผลผลิตค่ะ บ่ได้ผลผลิตเฮ็ดไปก็ ถ้าฝนบ่ส่งก็คือบ่ได้หยังเลยค่ะ แห้งแล้งเฮ็ดหยังก็บ่ได้ จากแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ก็ได้กรมพัฒนาที่ดินเพิ่นมาส่งเสริมมีโครงการเฮ็ดขุดบ่อปรับปรุงดิน ค่ะปรับพื้นที่ ที่ไม่เหมาะสมแก่การปลูกข้าวค่ะ บัดนี้เพิ่นได้มาให้ก็ รู้สึกว่าสิดีขึ้นกว่าเก่าหลาย ค่ะจากที่บ่เคย บ่เคยได้ผลผลิตอิหยังเลย ก็มีรายได้เกิดขึ้นค่ะจากการเลี้ยงปลา ปลูกยูคา แล้วก็หน้าแล้งก็เฮ็ดสวนค่ะเฮ็ดสวนปลูกผักปลูกหยังขายตามบ้าน ก็มีรายได้ไคกว่าแต่ก่อนค่ะ
โมเดลการจัดการที่ดินในรูปแบบการเกษตรผสมผสานของกรมพัฒนาที่ดิน เป็นแบบอย่างความมั่นคงของอาชีพเกษตรกร ภายใต้การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รองรับแรงงานคืนถิ่นสู่ภาคการผลิตอาหารของชุมชน สร้างความเข้มแข็งต่อครอบครัวและชุมชน ส่วนในช่วงหน้านะคะยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ